สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบห้า นะครับ สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ อาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์หน้า ฟุตบอลยูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือ UCL จะกลับมาฟาดแข่งกันเป็นนัดที่ เจ็ด นะครับ ก็เหลือแค่อีก สอง นัดนะครับ นัดที่ เจ็ด และนัดที่ แปด นะครับ จะฟาดแข่งกันในวันที่ ยี่สิบสอง แล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ตามลำดับเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคู่การแข่งขันเป็นเช่นไรบ้างนะครับผม ไล่ตั้งแต่ เอ เอส โมนาโคนะครับทีมอันดับที่ สิบหก ของตารางเนี่ย จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าทีมอันดับ ห้า ของตารางก่อนนะครับ ตรงกับวันพุธที่ที่ ยี่สิบสอง นะครับ เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีนะครับ นี่คือคู่แรกนะครับ ก็โมนาโคนี่ยังอยู่ในในเส้นทางนะครับ ยังอยู่ในเส้นทางของที่จะต้องเพย์ออฟคู่ที่ สอง นะครับอตาลันตานะครับ ทีมอันดับที่ สิบสาม ของตารางนะครับยังอยู่ในโซนเพย์ออฟนะครับต้อนรับการมาเยือนของสตวมกราฟนะครับ อันดับที่ ยี่สิบเก้า ของตารางนะครับ ตีเกือบตีหนึ่งนะครับ เที่ยงคืน สี่สิบห้า นะครับ ของวันที่ ยี่สิบสอง เช่นกันแอตเลติโกมาดริดนะครับ ทีมตาหมีทีมอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของเลเวอร์คูเซนนะครับ ทีมอันดับที่ สี่ ของตารางนะครับ วันพุธที่ ยี่สิบสอง ตีสามเช่นกัน ถ้าหากว่านัดนี้มีแต้มนะครับเลเวอร์คูเซนก็น่าจะแบเบอร์นะครับ น่าจะแบเบอร์ ตามตารางนะมีลิเวอร์พูลทีมเดียวนะครับที่เข้ารอบแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกนั้นก็ต้องรอการแข่งขันนัดที่ เจ็ด และ แปด ตามลำดับนะครับ เบนฟิก้านะครับ อันดับที่ สิบห้า ของตารางนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาทีมอันดับที่ สอง ของตารางนะครับ วันพุธที่ ยี่สิบสอง ตีสามเช่นกันนะครับ ตามด้วยเลสตาเบลเกตนะครับ ทีมอันดับที่ สามสิบเอ็ด ของตารางนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของ พี เอส วี ไฮโฮเฟนนะครับ ทีมอันดับที่ ยี่สิบสาม ของตารางนะครับ ตีสามเช่นกัน พี เอส วี ไฮโฮเฟนต้องต้องเร่งทำแต้มนะครับ สองนัด สองนัดท้ายสุดเนี่ย ถ้าหากว่าจะต้องรักษาในโซนเพย์ออฟของตัวเองนะต้องมีแต้มทั้งสองนัดเลยนะครับสำหรับ พี เอส วี ไฮโฮเฟนนะครับ และทีมอันดับหนึ่งของตารางนะครับลิเวอร์พูลนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิวนะครับ ทีมอันดับที่ แปด ของตาราง ตีสามเช่นกันนะครับ ไม่น่ามีอะไรครับ ยังไงก็อย่าจัดตัว full team ลงไปเฮ้อเอาเอาน้องๆมาลงไป เอาชุด B ลงไปหรือว่าโล rotate นักเตะน้อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าเข้ารอบแน่นอนแล้ว เพราะยังไงก็ต้องไปจับจับฉลากใหม่อยู่แล้วนะครับ ทีม หนึ่งถึงแปด เนี่ยจะเป็นจะเป็นโถยืนอยู่แล้วล่ะครับ คลับบรูซนะครับ ทีมอันดับที่ สิบเก้า ของตารางเนี่ยต้อนรับการมาเยือนของยูเวนตุสนะครับยูเว่นะครับตีสามเช่นกันนะครับ แล้วก็ตีสาม อีกหนึ่งคู่บาติสโลวาทีมอันดับที่สามสิบห้า ต้อนรับการมาเยือนของสตุกการ์ดนะครับทีมอันดับที่ยี่สิบหกของตารางนะครับ ตามด้วยโบโลญญานะครับสามสิบสามของตาราง ต้อนรับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์นะครับทีมอันดับที่เก้าของตารางดอร์ทมุนด์เนี่ยมี กำลังลุ้นเข้าสู่ หนึ่งถึงแปด นะครับอยู่ในแปดลำดับแรกนะครับ หนึ่งถึงแปด เนี่ยเข้ารอบ เข้ารอบเลยนะครับไม่ต้องไปเพย์ออฟนะครับเข้ารอบอัตโนมัติได้เลยนะครับส่วน เก้าถึงยี่สิบสี่ เนี่ยต้องไปลุ้นเพย์ออฟกันอีกนะครับ ต่อไปนะครับ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับทีมอันดับที่สามสิบสี่ของตารางต้อนรับการมาเยือนของลิสบอนนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนอันดับที่สิบเจ็ดของตารางนะครับ ตรงกับวันพฤหัสที่ ยี่สิบสามนะครับ เที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับผมต่อไปนะครับชัคตาโดเนตนะครับ ทีมอันดับที่ยี่สิบเจ็ดของตารางต้อนรับการมาเยือนของแบรดนะครับทีมอันดับที่เจ็ดของตารางนะครับ ตรงกับวันพฤหัสที่ยี่สิบสามนะครับเที่ยงคืนสี่สิบห้าเช่นกันนะครับสปาร์ตาปาร์คนะครับทีมอันดับที่ยี่สิบแปดของตารางต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานนะครับ ตีสามนะครับอินเตอร์มิลานต้องมีแต้มนะครับถึงจะได้ เข้ารอบอัตโนมัติ ไม่งั้นเหนื่อยต้องไปเพย์ออฟอีกวุ่นวาย เฟเยนูร์ดนะครับอันทีมอันดับที่สิบแปดของตารางต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมนีนะครับ ตีสามเช่นกันนะครับวันที่ยี่สิบสามนะครับ อาร์เซนอลนะครับทีมอันดับสามของตารางต้อนรับการมาเยือนของไดนาโมซาเกรบนะครับทีมอันดับที่ยี่สิบสี่ของตารางนะครับตีสามเช่นกัน เอซีมิลานนะครับทีมอันดับที่สิบสองของตารางต้อนรับการมาเยือนของคิโลนานะครับ ทีมอันดับที่สามสิบของตารางนะครับตีสามเช่นกัน ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ต้องการแต้มอย่างโหยหาลันจวนมากที่สุดต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ทีมอันดับที่ยี่สิบสองของตาราง สถานการณ์เช่นกันเลยครับ ถ้าสมมุติว่าทีมใดทีมหนึ่งไม่มีแต้มเนี่ยลุ้นเหนื่อยเลยนะครับเนี่ย ตรงกับวันพฤหัสที่ยี่สิบสามเวลาตีสามเช่นกันนะครับเหลียวมาดริดโอ้ พูดถึงปารีสแล้วก็แมนซี ต้องมาพูดถึงราชันชุดขาวนะครับอันดับที่ยี่สิบของตารางนะครับพบกับ อาร์ บี ซาวบวกนะครับ ทีมอันดับที่สามสิบสองของตารางนะครับ ตีสามเช่นกันนะครับหากว่าจับพลัดจับผลูเรอัลมาดริดไม่มีแต้มยุ่งเลยนะครับนี่ยุ่งเลยนะถึงถึงกับหล่นหล่นออกจากโซนเพย์ออฟได้เลยนะครับนี่ เนี่ยทีมเรอัลมาดริดติดตามรับชมกันนะครับเซลติกนะครับทีมอันดับที่ยี่สิบเอ็ดของตาราง พูดถึงเซลติกเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งแล้วขึ้นไปหัวตารางเฉยเลยครับไม่แน่ใจว่านัดที่หนึ่งหรือนัดที่สองเนี่ย <laughs> หลังจากนั้นก็หล่นมาที่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดของตาราง พบกับยังบอยนะครับที่อันดับสุดท้ายของตารางนะครับตีสามเช่นกันนะครับนี่คือทั้งหมดของ UCL นะครับ ที่จะมีการระเบิดแข่งขึ้นในอาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์หน้าตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ นี่คือโปรแกรมนัดที่เจ็ดนะครับ เราไปดูตารางนิดนึงนะครับ ทีมที่อยู่ในโซนที่ว่าเข้ารอบอัตโนมัติ ก็จะมีลิเวอร์พูล บาร์เซโลนา อาร์เซนอล เลเวอร์คูเซน แอสตันวิลล่า อินเตอร์มิลาน แบด และก็ลิวนะครับ ทีมเหล่านี้ยังอยู่ในโซนที่ ที่เข้ารอบอัตโนมัติ ไม่ต้องไปลุ้นเพย์ออฟนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเข้ารอบแน่นอนแล้วฮะ แต้มขาดละ ส่วนสีเหลืองนะครับ เก้าถึงยี่สิบสี่ เนี่ยอยู่ในโซนเพย์ออฟนะครับ ก็ต้องแย่งชิงกันนะครับในสองแมตช์นี้แย่งชิงแต้มกัน ก็มีดอร์ทมุนด์ บาเยิร์นมิวนิก แอตเลติโกมาดริด เอซีมิลาน อตาลันตา ยูเว่ เบนฟิก้า เอเอสโมนาโค สปอร์ติ้งลิสบอน เฟเยโนร์ด คลับบรูก เรอัลมาดริด เซลติก แมนเชสเตอร์ซิตี้ พี เอส วี ไอน์โฮเฟน แล้วก็ไดนาโมซาเกรบนี่สีเหลืองเนี่ย ต้องเพย์ออฟนะครับ ถ้าหากว่าอยู่ในโมเมนตัมนี้อยู่ โดยที่ เก้าถึงสิบหกเนี่ยเขาจะเป็นตัวยืน แล้วก็ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่เนี่ยไปจับฉลากจับพลัดจับผลูกันนะไปเจอใครก็ว่ากันไปนะครับ เพื่อเอาอีก แปด ทีมนะครับ เข้ารอบ สิบหก เข้าอีก แปด ทีมกับ หนึ่งถึงแปด ลำดับ หนึ่งถึงแปด ก่อนหน้านี้แล้วก็เป็น สิบหก ทีมเป็นน็อกเอาท์กัน ลำดับที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก ตกรอบนะครับ ว่ากันในซีซั่นหน้านะครับ นี่คือล่าสุดนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เจอกันนะครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ